สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะเนาะเจ็ดเซียนดังสรุปให้เลย ทั้งเจ็ดเซียนดังแล้วก็รวมเลขเด่นประจำวัน แล้วก็กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับทุกท่านเด้อค่ะเด้อของดารามาดามกับบ่ผ่านเนาะ เลขเด่นประจำวันกับบ่ผ่าน มื้อนี้ ปล่อยคือเก่า ชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านไปเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยเนาะ ให้เป็น กำลังใจซึ่งกันและกันมื้อนี้ผู้ใดได้ไปทำบุญ ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา อ่ะ เป็นจังใดมีผู้ใดผู้ตามของเลขลับนางฟ้าบ่ มีใครได้ใครตามเลขลับนางฟ้าไหมคะ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเจาะเข้าแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจนำ ใครเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเด้อค่ะเด้อเข้าและของดักเอ่อเลขลับนางฟ้า ผู้ใดเจ็บหนักได้ไปพักกับลับนางฟ้าบ่บ่แล้วมาดามของเพิ่นก็บ่เข้าเนาะติ ก็บ่คิดว่าของเพิ่นสิมาเข้าเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้าเฮ็ดจั่งใดได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าอย่าลืมว่า เล่าสามัคคีเพิ่นสาม สามงวดติดๆพุ่นเด้นี่ สาวน้อยคนสวยเลขลับนางฟ้านี่ เล่าสามัคคีเข้าติดๆสามงวดติดพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องอ่ะ มื้อนี้ว่าจังใดไผสิไปกับเลขลับนางฟ้าเสียงเจ้าคือเป็นซั่นล่ะเด้อมาละเอ่อดารามาดามติใกล้สิบ่ได้เป็นดาราแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขบ่เข้าหลายสงสัยสิบ่ได้เป็นดาราประจำทีมแล้ว เป็นอัน ฝนตกดูเนาะช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงแม่นบ่บ่เลขบ่เข้าบ่ว่าติแม่นพ่อแม่พี่น้องกะเลขบ่เข้าเสียงเลยอ่อย เสียงก็สิอัน อ่อยๆแหน่จักหน่อย เอาอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างเจ้าติเลขเจ้าก็บ่เข้ามาไป อภัยสิไปกับเลขลับนางฟ้า ให้เบิ่งไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสรุปเจ็ดเซียนดังให้เลยชอบของใครตามของคนนั้น ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นอ่ะ เดี๋ยวเด้อปรับกล่องอีก อันหนึ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีอยู่สองกล่องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขลับนางฟ้าให้มาผู้ใดเจ็บหนักไปพักกับเลขลับนางฟ้าเด้อเข่าตรงๆเข่าตัวเน้นตัวเจาะ ให้แค่ สี่หางเนาะค่ะเนาะถือว่าสุดยอดสุดปัง เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์นะคะจะปิดท้ายสัปดาห์ได้สวยหรูไหม ตามตัวตามตีไผเป็นแฟนครับจับตามอง รูดเจ็ดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์สี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะอ่ะแล้วไปต่อเป็นของใครค่ะขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วยังเอาใจทางอุบลได้น่ะ แล้วยังเอาใจทางอุบลนะคะไปทางอุบลเรื่องสามเจ็ดตรงๆ แล้วก็กอดข้อกันมาสี่กับสามให้สี่สี่ออกสามสี่ให้สามสามออกสามสี่ ว่าจังใด ของเพิ่นเริ่มขยับแล้วเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มจับตามอง ใครเป็นแฟนคลับจับตามองให้แค่สี่หางค่ะลดลงมาให้แค่สี่หางคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์ที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันที่สิบ วิ่งรูด เก้ากับศูนย์สองตัว สี่หาง เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์สองศูนย์สามเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางเก้าศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าศูนย์เก้าสอง สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าศูนย์สอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ อ่ะของเซียนหนุ่มผ่านไปเนาะต่อไปเป็นของชอเชษชัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ สองสามมาอยู่ทั้งหน้า สองสามมาอยู่ทั้งหน้า ก็เลยบ่ฮอดไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะเพราะว่าสองสามสี่พะนะออกไหม ออกสองสามสี่สองมาทั้งบนทั้งล่างเด้อเพิ่นน่ะของชอเชษชัยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ของชอเชษชัยเป็นจังใดประวัติ หลุดคือกันแต่นี่งวดก่อนหน้านั้นเนาะ มื้อนี้มามือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเจ็บหนักไปพักกับช่อเชษชัยว่าจะไปบ่หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อ จะได้ขึ้นหน้าปกหน้าจอบ่ <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เป็นคือบ่ ไอ้ฝนก็ตกดีเนาะช่วงนี้เนาะอ่ะแข่งฝนนิดๆหน่อยๆก็ อ่ะมาต่อกันใหม่พ่อแม่พี่น้องฮอดไสเนาะ มื้อนี้แขกหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปวัดไปว่ากัน ผู้นั้นมาแวะผู้นั้นมาถามข่าวถามข่าวกันอ่ะ ชอแช่ชัยให้มาของเพิ่นเข้าไปสองเนาะ เข้าบนล่างให้สองสอง เพิ่นออกสองหกสองสี่ให้สองห้าพ่อแม่พี่น้องสองห้าชอแช่ชัยให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบเอ็ดนะคะเป็นวันศุกร์ ลงให้ก่อนหนึ่งวัน เจ็ดกับเก้าสองตัว สองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าสองเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าศูนย์เก้าสอง สามตัวเน้น สองหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณ ช่อเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของล็อกกิ๊กผ้ารวยของล็อกกิ๊กผ้ารวยนี่เขางวดได้เนาะยังบ่ทันเข้าบ่เหือยังหลุดอยู่แม่นบ่ของล็อกกิ๊กแต่ว่าอันลาวสามัคคีของเพิ่นเดินดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามชมเข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะ ลาวสามัคคีเนาะ อยากไปลาวพัฒนานี่แล้วมาดามว่าซั่นไปลาวสามัคคีได้แก้ตัวไว้ได้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ฝากเงินโอที่ฝากอัน แม่นอยู่ฝากเงินมาทำเหมือน มาเปิดดวงเนาะไปเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันสองท่านเนาะแต่ว่าท่านหนึ่งติดต่อได้อยู่แต่ว่าอีกท่านหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันได้เบิ่งไลน์เด้อค่ะเด้อ เข้าไปเบิ่งไลน์ได้เด้อค่ะว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยังแน่เนาะอ่ะ ไปให้แล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี่เปิดดวงให้แล้วก็ยังบ่หมานบ่ปังอยู่ของดารามาดามก็บ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เผื่อว่าวันศุกร์จะได้ไปทั่วหน้าทั่วตา ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด หกแปด เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสามหางห้าหกห้า ห้าหกเจ็ด สองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าห้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าหกเจ็ด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มากับบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยเลขมีที่มา หลุดกันหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องสองจักงวดแล้วนี่เลขมีที่มาเจ้าเป็นคนที่ชื่อเสียงดังกว่าหมู่สามงวดติดติดหลังจากเขาแล้ว หลังจากเขาศูนย์หกตรงๆสามงวดติดติดแบบบ่ไปแม้แต่กระทั่งตัวหลุดพ่อแม่พี่น้องขาเอาสร้างเป็นแถบาทนี่เลขมีที่มาเจ้ามาคือข่อยข่อยมาคือเจ้าแท้ บอกให้แน่เด้อว่าซั่น เอฟ ซี ฝากความมาแล้วเด้อเลขมีที่มา ว่าจังใดเจ้า เอฟ ซี ฝากความมาว่าหมดหลายแล้วเด้อเลขมีที่มาปานใดสิปาพาไปสปป.ลาวพะนะ สร้างว่าแท้เจ้าได้ยินไปเจ้าได้ยินไปงวดนี้เจ้าว่าจังใด ต้องไปเด้แตกสามตัวเด้หมู่เพิ่นจังค่อยสิฟื้นสิฟูได้ เอา ไผสิไปกับเลขมีที่มาบัดนี้หลุดแล้วต้องไปไปแล้ว อย่าหลุดง่ายสองรอบสามรอบจังหลุดเนาะคันไปแล้ว อย่าหลุดไว้เพิ่นสิบ่ได้ทุนคืนเพิ่นหมดหลายแล้วเพิ่นล้มทั้งยืนแล้วเด้เป่าน้ำเอากันแล้วเด้ เอาน้ำเป่าเอากันแล้วบ่แม่นเป่าน้ำเอากัน <laughs> เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดเพิ่นก็สิอยากไปคือกันกับเฮาล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ทำสุดฝีมือเพิ่นคือกัน รูดห้ากับเจ็ดสองตัว สี่หาง สองตัวจะมีห้าหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสามห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม สองตัวเน้นไปเออสามตัวเน้นไปสองหางห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสามแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณกับบ่ได้ไปคือกันไปทางเพิ่นเอาใจทางอัน เอฟ ซี ทางอัน อุบลเนาะ เจ็ดสามสามเจ็ดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเป็นจังไดประวัติเจ้า ซองสุวรรณ เดือนอยู่ได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเข้าไปหกหกอยู่เด้เข้าไปหกหกวันที่เก้าผ่าน บ่เข้าบ่ปัง ของผู้ใดแน่เนาะเข้าวันนั้น วันนั้น ที่เข้าหกหกบ่มันซ้อเชษใช่กับเข้าอยู่บ่ วันที่เจ็ด ของลูกล็อกกี้กับไปทางอุบล เอ้ามื้อนี้มื้อนี้ไผสิตามของไผเตรียมตัวของซองสุวรรณเพิ่นเข้าไปอยู่เนาะจำกันได้อยู่ เอฟ ซี ของมาดามก็จำแม่นแม่น บัดสิว่าแล้วว่า จำได้เหมือดของผู้ใดอันเลขวิ่งเลขแล่นแหมเก่งคักอยู่ เอฟ ซี ที่น่ารักเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์อยู่เนาะของอัน โอเพิ่นนั่นเข้ามาอันลาวสามัคคีแล้วว่าเมื่อวานนี้ข้าไปแต่ลาวพัฒนาบ่ได้เบิ่งลาวสามัคคีลาวสามัคคีตัววิ่งตัวรูดเข้าหมดทุกคนล็อกจิกกับเข้าจับคู่ เพิ่นเลยว่าเสียดายเสียดายมาดามว่าซั่นข้าตะมั่ว ลาว พัฒนาอยู่ว่าซั่นอะเอาใหม่พ่อแม่พี่น้องมื้อแลงมีลาวสามัคคีเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณได้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์นะคะ สี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หกศูนย์หกหนึ่งสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวสี่หก ศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะเป็นของดารามาดามเป็นจังใดคุณมาดาม เจ้าคือเฮ็ดแขนแท้เพิ่นก็ตามเจ้าเพิ่นก็ว่า มาดามพาไปลาว อันพาข้าม โขงเด้อพาข้ามฝั่งเด้อพะนะ พี่น้องสิบ่ฮอดสิบงวดอีหลีติ หลุดไปแล้วเด้อนี่สี่งวดแล้วเด้อนี่จับคู่ อันหลุดกระจุยแบบกระจวะใจนี่สองงวดสามงวดติดติดแล้ว หลุดกระจุยแบบกระจายนี่สามงวดติดติดงวดนี้ยังมาให้เห็นอยู่ตัววิ่งตัวรูด ตั้งแต่เข้าสามงวดติด เข้าสามงวดติด ก็มาเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดหลังจากนั้นหลุดกระจาย เทกระจาดเลยพ่อแม่พี่น้อง เทกระจาดหมดเลย เป็นจังใด เป็นจังใด มื้อนี้ว่าจังใดคุณดารามาดาม เจ้าสิได้เป็นดาราขึ้นหน้าปกบ่นี่ คันเจ้าเป็นลักษณะนี่ เจ้าสิบ่ได้ไปขุดปูขุดหอยบ่ สิบ่ได้ไปซิดเบ็ดเก็บผักข้างทางติแฮงงามเด้ตอนนี้ถูกฝน ผักข้างทางมาลวกปลาทูก็บ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปูก็สิหายากแน่จักหน่อยป่าท่านขอนน้ำหลาย <laughs> มาสร้างเป็นบุ้ยฟังเสียงหัวแม่มาเป็นตะโพดตะโพดให้เจ้า อ้าวหัวออกคือเก่านั่นล่ะ ไปบ่ไปอันนี้ ว่าจังใดคุณดารามาดาม สิพาไปบ่ไปนำบ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอย่าให้ไปนำเถอะมาดามผิดกันกับครอบครัวอยู่ตอนนี้ติ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยากให้เข้าอยากให้ปังแต่ไม่ผ่านกราบขอโทษขออภัยงามๆมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เพื่อจะเข้าจะปังอ้าผู้ใดมีใจละเดียวรักเดียวที่เหนียวแน่นคันสิไปกับดารามาดามแคปหน้าจอไว้เอาไว้ฝันคันฝันบ่ดีอย่าไปพ่อแม่พี่น้องคันฝันดีจังไปเนาะ มาดามให้วันนี้รูด ลาวพัฒนาห้ากับเจ็ดสองตัวสิบเอยสองตัวสี่หางโอ้ยคันให้สิบหางข่อยกับ บ่ไปน้ำเจ้าแล้วตีแต่สี่หางนี่ก็ยากอยู่หมดหลายอยู่เด้ตีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็น ห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าหนึ่งเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามตัวเน้นสองหางห้าหนึ่งเจ็ดห้าสี่เจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดาม สงสัยสิเป็นน้ำมาดามไป เมื่อคืนมาดามเจ็บหนักเด้พ่อแม่พี่น้อง ว่าจะบ่ไปแล้วล่ะว่าจะบ่เฮ็ดแล้วเป็นน้ำมาดามไปน้ำหมู่เพิ่น ต่อไปสิบ่ซื้อดอกเด้อให้ เอฟ ซี ซื้อมันบ่หมานพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าให้วางแนวทางแล้วเจ้าของไปเองบ่หมานสามงวดติดบ่ไปจักงวดนั่นเข้าทุกงวด เป็นจังใดอย่าไปเด้อผู้ใดสิจ้างอยู่บ้าน ผู้ใดสิจ้างดารามาดามอยู่บ้านบอกมาเด้อ เจ้าอย่าไปเด้อมาดามติข้อยสิจ้างเจ้าไว้อยู่บ้านบ่ต้องไปดอกเจ้า เอาพี่น้องเป็นจังใดบ้านนี้เลขเด่นประจำวันสลบสไลเจ้าคือเฮ็ดคักแท้เลขเด่นประจำวันแล้วบ่มาจักตัวอันผู้หมุนอยู่เทิงอันหกคนก็ละบ่คิดฮอดกันจักเม็ดเนี่ยเนาะ ก็ละบ่คิดพ้ออันผู้ถ่าอยู่ข้างล่างจักเม็ดแล้วว่าบ่เอามาจักตัวพ่อแม่พี่น้องคะ บ่เอามาจักอันพุ่นงวดนี้ก็บ่ไปเด้งวดนี้ไปอยู่งวดนี้บ่ไปอีกแล้วว่าจังใดเอาคือเก่าบ่ เอ้าคันสิเอาก็แคปหน้าจอเลขเด่นประจำวันให้วันนี้รูด โนไม่ใช่รูดค่ะ ลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วย มีห้ามีหกมีเจ็ดสามตัวนี้จะมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวไหมเจ้าคือเสียงออยแถมาดามติบอยจังใดบ่เข้าจักโตเนาะตะลิโตนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ นั่งเขียนนั่งคิดนั่งอ่านเอาแท้ว่าแล้วบ่ไปจักโตลุยปุดวันนี้แหมโอ้ยจะเฮ็ดบาปกันโพดนอนก็บ่หลับแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดเอา อ่ะบาดนี้มาไปบาดนี้ เป็นจังใดเนาะตั้งแต่พัดจับคู่นี่เจ้าสั่งมาเข้ายากแท้ตั้งแต่บ่ทันจับคู่เจ้ามาเข้าเอาเข้าเอาแท้ เลขเด่นประจำวันหลักสิบและหลักหน่วยตั้งแต่กี้ข่อยบ่ทันจับคู่น่ะเข้าเป๊ะเป๊ะข่อยละได้เฮ็ดลูกศรชี้เบิ่งว่าซั่นพอข่อยเฮ็ดจับคู่แล้วเจ้าหมู่เจ้าแล้วบ่ไป จักขัดใจแนวใดอะผู้ใดสิไปกับเลขเด่นประจำวันหลักสิบ มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด เด่นหลักหน่วยมีห้ามีหกมีเจ็ดจับคู่ก็จะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันคันบ่เข้าบ่ปังกะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาให้เป็นแค่แนวทางเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ